ผ้าห่มประเภทเจ้าก็ขาดขาดนี่บ่
มีแหละ ผ้าห่ม
อ๋อ
บ่มีผ้าห่มซ้ำ
หมอนก็บ่มี
หมอนก็บ่มี
นอนอยู่กันจังซี่เลยนี่เนาะ
โดย
อืม พี่น้องเอ้ยผูกขาดจงป้องจงเป้งขาดอีหลีรอได้พี่น้องเอ้ย ขาดแท้ขาดว่าสังกะสีก็ได้ อ๋อเจ้าสังกะสีเก่ามาเฮ็ดบ่นี่น่ะ
โดย
เอ
บ่มีเงิน
อบ่มีเงินซื้อ
โดย
อันนี้ก็ ชาดบ่นี่ก็อัน
โดย
อ่าผ้าห่ม
โดย
อ่าอันนั้นก็ผ้าห่มเนาะคิดว่าสาดบ่แม่นพี่น้องเอ้ยปาดโธ่ อ่าโธ่ พิลึกพิโลเด้พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้โห เอาระบาดจะให้ผ้าห่มเนี่ย อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคโอเค อ่ามา อึบเอาถุงยังชีพให้เพิ่นก่อนเอาเอา เอาไปกินพี่น้องเอ้ยใช้เอานมไปให้ลูก อ่าเจ้าก่อน โอ้ยเราโพดโพเลยอันนี้อ้าว ก็เสียเงินไว้ให้เจ้าอันน่ะห้าสิบพัน
โดย
ด้วย
โดย
อ่า ไว้ซื้ออันน่ะแนวกินแนวอยากซื้อลูกซื้อเต้ากินเด้อ
โดย
มีว่าเพิ่นขายแนวกินแถวนี้
มี
เอ่อเพิ่นขายหยัง
ขายจำเป็นพุ่นละ
อืม ไม่เท่าไรเพิ่นขาย
ไม่สองพัน
เอ่อเดี๋ยวซื้อมาสู่ลูกกินเด้อ
โดย
ป้าโธ่พี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง ยังนี่ โอ้ย เป็นเหล้าเข่าบุรุเฮือนเหล้าเข่า บ่เป็นบ่มีเข่าพี่น้องเนาะ เออเฮือนคนกะ หลังหญ้าพาตองพี่น้องเอ้ย ป้า สุดติ่ง ใส่แว่นก็เด้อพี่น้องเอ้ยเหลื่อมตา บ้าบาทนี่ อ่าเท่หน่อยนึงพี่น้องเอ้ย อ่าแว่นนี่ก็ พอชุกชวันมันซื้อมาฝากแต่มิกาพี่น้องเอ้ยเนาะงามงามพี่น้องเอ้ย สองร้อยดอลลาร์แว่นนี่ก็อุ้ยบ่เตียงโดดรูปไล่รูปไล่ยืนสีมันตกพี่น้องเอ้ย คักๆใส่แล้วก็ สว่างหูสว่างตาพี่น้องเนาะ อ้าวก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยทางพ่อกับแม่เพิ่นเนาะ อ่าได้ซอยค่าน้ำมันน้ำมันรอบนี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็กราบสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคน พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ที่เมืองเซโปนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังสิหวนทางกลับแล้ว แต่มาเจออีกอยู่หมู่บ้านนึงพี่น้องเอ้ยจักหมู่บ้านอีช่างอันนี้เนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยอ่าไปถามชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นมาก่อนเนาะ อ่าเฮือนซานนี่ป้อสุดยอดดีๆพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ อ่า ล้างหญ้าพาตองมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไป ไปจานไป
สบายดีพี่น้อง
โดยมากะอาจารย์สองคน
สองคนคือเก่าพี่น้อง
อ่าถ้าว่าทีมงานลงก่อนไปแล้วประจักพี่น้องเอ้ยหรือว่าจังใด
ลงแล้วคิดว่าเริ่มหวนลงแล้วแหละ
โดยโดย
อยู่นี่คือเก่าอยู่เนาะ
โดยไปเดี๋ยวตามเพิ่นไปพี่น้องเอ้ย พอดีเฮามาเห็นเฮือนกระต๊อบกระแทบพี่น้องนี่เนาะ มีแต่ ระเบิดแถวนี้พี่น้องเอ้ย อ่า อ่าระเบิดได้แถวนี้นะ อืม ระเบิดมินหุยพี่น้องเอ้ย อ่าโอ้ยเฮือนชานบ้านช่อง พี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> ป้าโตแต่ละหลังนี่ก็มีแต่ สุดโหดๆพี่น้องเอ้ย พอดีเราขับรถผ่านมาก็เห็นพี่น้องเอ้ยระหว่างทางไปเส้นมาแต่เมืองนองพี่น้องเนาะ อืม นี่บอกครอบครัวโอ้ สบายดีเด้อไอเด้อ สบายดีเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป้าที่เจ้าเฮือนซานเจ้าบ่นี่นะ อืมพี่น้องเอ้ยผู้ผ่าเพิ่นก็ ย้อนตาบซาบอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่กันจักคนอันนี้นะไอ้ขออนุญาตเด้อ อึ๊บอันนี้ไม่นี่สี่คนนี่
โดย
ลูกบ่นี่ฮะ
ลูก
อืมอันนี้เมีย
เมีย
โอ้โดยโดย พี่น้องเอ้ย อ่าพากันอยู่ปลุกตะหึงและเฮือนนั่นนี่ฮะน่ะ
หึงแล้ว
อ๋อเจ้าบ่ปลุก
เอาละ
นั่งลงเลย
อืม โดยพี่น้องเอ้ย อืม พากันอยู่มันบ่หนาวปะโทบ่กลางคืน
หนาว
หนาวอยู่บ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยอันนี้เอ่อขึ้นกับเมืองหยังก่อนสิปูนบ่
สปอน
บ้านหยังอันนี้
มันสถึม
บ้านสะทึมเมืองสิปูน โอ้พี่น้องเอ้ยเคยมีคนแนะนำให้มาอยู่บ้านสะทึม อืม อันนี้นมบ่เตียงแจกพูดดิพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปเอาตำเบิ่งเมื่อกี้นี่ เอ่ออันน่ะ อันดินดอนนี่ของเจ้าบ่เฮ็ดให้เฮ็ดนาอยู่ไสมีนาเฮ็ดอยู่บ่
บ่มีให้นะ
บ่มี
ดินบ่มี
อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ย เจ้าชื่อหยังขอโทษเด้อ
โดย
เจ้าชื่อหยังเจ้า
เอาโฮม
ชื่อโฮม
โดย
อายุจักปี
ได้แล้วประมาณสิบหกปี
สิบหกปี
โดย
เมียได้ใช่น่ะ
สาวแหละ
ฮะ
สาวมัน
สาวปีเจ้าจักปีเอ้ยจัก
บ่รู้จัก
บ่ฮู้บ่ อ๋อ อันเด็กน้อยฮะ พี่น้องเอ้ยเนาะอืมเมียชื่อหยังกันน่ะ
คอ
ชื่อคอ
โดย
ลูกน้ำกันเบิดเลยบ่
ลูกน้องว่า
ลูกน้ำกัน
นี่ลูกเขา
ลูกเขา
โดย
อ๋อเจ้ามาได้เมียไม่ห้างบ่
โดย
อ๋ออันนี้ลูกเจ้าตัวน้อยนี่
ลูกเจ้าอยู่หาแล้ว
เอ่ อ่าอ่าอ่า
ย่าง
อ่าเราเคยมีผัวมาก่อนแล้ว
โดย
เนาะ อ่าใช้เฮือนซานอันเมีย
บ้านฮูบพุ่นแหละ
โอ้
บ้านฮูบ
วันนี้มาอยู่บ้านนี่บ้านเจ้าบ่
โดย
อืม พี่น้องเอ้ย
คนลาวเทิงเพิ่นเอาเมียมาอยู่นำเนาะ
มีจะ มาอยู่เฮือนเนาะ
โดย
อืมอืม ยับมาใกล้ๆพี่เลยมาใกล้กันดีกว่ามันกล้องกล้องบ่เห็น
อยู่ใกล้ๆกันแน่ อยู่ห่างกันโพด
เออ เออเอานั่งน้ำกันนี่เอานั่งกับผัวเจ้านี่เออนั่งน้ำกันนั่นแหละผัวกับเมียเห็นว่า อ่าพี่น้องเอ้ยพากันหาอยู่หากินได้ได้สักแต่ละมึง
หาเขียด
ฮะ
หาเขียดปลาพุ่นแหละ
หาเครียดเข้าน้ำนี่ได้ซั่นน่ะเฮ็ดเอาได้เอามาใช้
นำเอานำชุพุ่นแหละ
น้ำเอาน้ำสร้าง
โดย
อ่าสร้างร่วมบ่
โดยโดย
อ่าเข้าได้มาใช้กิน
บ่มีฮอดข้าว
เฮ็ดเฮ็ดให้บ่
บ่มีดิน
เจ้าเฮ็ดเฮ็ดอยู่บ่ให้เฮ็ดได้เฮ็ดน้ำเพิ่นอยู่บ่
เฮ็ด
อืมได้จักชอบปีหนึ่ง
สาวสาวซอก
คุ้มบ่
บ่กุ้ม
บ่คุ้ม
โดย
อืมเฮ็ดได้ได้บัดนี้บ่คุ้ม รับจ้าง
รับจ้างเขาอยู่แถวบ้านนั่นแหละ
รับจ้าง อืมซื้อข้าวกินบัดนี้เนาะ
โดย
เพิ่นจ้างหยังอยู่บ้านนี่ตามบ้าน
ตัดหญ้าคนมันหาว่ามีฮอดดินซ้ำ
โอ้ มื้อละเท่าไหร่เพิ่นจ้าง
มือสี่สิบ
สี่สิบพัน
โดย
บ่ฮอดร้อยบาทประมาณแปดสิบบาทพี่น้องเนาะ อันอันนี้ลูกสาวจักปีนี่ชื่อหยังไง
ชื่อว่า
ชื่อ
ชื่อนา
ฮะ
นา
ชื่อนาอันนั้นเด้
โดย แก้ว
ชื่อแก้ว
โดย
อ๋อมาใกล้เบียดใกล้แก้วชื่อแก้วด้วย พี่น้องแล้วหัว อ่าอันนี้สังกะชีนี่คือข้าวขี้เมียงแท้มันสิอยู่อยู่บ่ฝนตกแต่ละมื้อ
บ่อยู่เว้ย
ปอมันบ่หัวคือหัวจุกๆบ่
โดย บ่มีเงินซ้ำ
พี่น้องเอ้ย อืมมื้อนี้ไปใช้มื้อนี้คือคือเสื้อผ้าคือมอมแมม
ไป ไปรับจ้างเขาแล้ว
รับจ้างหยังน่ะ
คนมัน
เออได้เท่าไรมื้อนี้
สี่สิบ
เออเบิดมื้อบ่ได้สี่สิบพัน
โดย
ปอ โธ่พี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลาพาลูกกินข้าวกินน้ำแล้ว
กินแล้ว
อืมตอนแลงได้
ยัง
ได้หยังกินน่ะ
โอ้ <laughs> ยังมา
ยัง ยังบ่มีหยังกินซ้ำ
โดย
เอ่อพี่น้องเอ้ยอันขออนุญาตเบิ่งเทิงเฮือนได้บ่หน่อยหนึงได้บ่
ได้
อืมพี่น้องเอ้ยเบิ่งเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเบิ่งเทิงเฮือนหน่อยหนึงไปเจ้าขึ้นไปนำ
มา
ไปพาข่อยไปเบิ่งหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเบิ่งเทิงเฮือน มันเพิ่นอยู่กันจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ ปา โตเอาใช่อาจารย์เอากล้องมาพี่ก็ได้ อืมใส่ข้าวน้ำเจ้าไว้ใช้สนั่น
นี่เด้
มีเท่านี้
โดย
ปาโตพี่น้องนี่เนาะ อ่าอันนี้มีสองสามสอบนี่
สองสอบ
สองสอบนี่
โดย
สอบกระเปลือกใช่มันนี่ก็ได้สิกุ้มกินอยู่บ้าน เอ้ยพี่น้องเนาะ นอนใช้ผ้าห่มประเภทเจ้าก็ขาดขาดนี่บ่
นี่แหละ เอา
อ๋อ
บ่มีผ้าห่มซ้ำ
หมอนก็บ่มี
หมอนก็บ่มี
นอนอยู่กันจังซี่เลยนี่เนาะ
โดย
อืม พี่น้องเอ้ยผูกขาดจงป้องจงเป้งขาดอีหลีรอได้พี่น้องเอ้ย ขาดแท้ขาดว่าสังกะสีก็ได้ อ๋อเจ้าสังกะสีเก่ามาเฮ็ดบ่นี่น่ะ
โดย
เอ
บ่มีเงิน
อบ่มีเงินซื้อ
โดย
พอแล้วฉันพี่น้องเนาะ อืม พูดว่าโอ้คงป้องเก่งเป้ง อันนี้ก็ ชาดบ่นี่ก็อัน
โดย
อ่าผ้าห่ม
โดย
อ่าอันนั้นก็ผ้าห่มเนาะคิดว่าสาดบ่แม่นพี่น้องปะโต อ่าโธ่ พิลึกพิโลเด้พี่น้องเอ้ย อ่า โอ้โห พากันอยู่กัน สี่คนบ่อยู่นี่
โดย
อืมหนึ่งเข้าก็หนึ่งอยู่นี่รถเนาะ
โดย
เบื่อนไพ่ใหม่หม้อบ่
ไฟแล้ว
ฮะ
ปีปีนี้ผ่าน
บ่
ไฟเบิดเลย
ไม่
โดย
ไม่อยู่แช่น่ะ
ไม่ข่าวเบิดตกอยู่ดินเพิ่นโดย
อยู่นี่ อ๋อมันมาแต่นี่
มันน่ะบ่มีไฟมันเอา กระสวนอีก
อืมมีน้ำมันกระชวน
โดย
ปะ
อันนี้ชื่อล่ะ บ่มี
เออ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 
รับจ้างเขาซื้อนี้อีก
อ๋อตะกี้เอาตะเกียง
โดย
โอ้ใส่ตะเกียงเลยพี่น้องเอ้ย คือบ่จู้อยู่ตาราง
บ่บ่
ปะทุกพี่น้องพากันอยู่ไปสิ มันล่มบ่อยู่ทางล่าง
ลบ
เออ ตาย ไปสะลงมาทางลุ่มไปไอ้ไหม
เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เห็นแล้วก็โป้ ตายตาย โพดโพ นั่นก็ลานบ่ อันนี้เข้าบ่นี่ก็ได้
ข้าว
เออ โอ้โหสบายดีล่ะจะลูกจะหลานเนาะ นี่เข้าให้เจ้าบ่
ข้าวให้นะ ข้าวก็ซองสอบนะ
นี่ครับบ่นี่นะ บ่นี่ครับบ่
ย่องเอา พูดเอาบ่
พูด
เออ
เป็นปี ยี่แบบนี้แล้ว
โดย
อ๋อ
ได้บ่กระสอบบ่ได้ดอกเนาะได้ครึ่งหนึงหั่นแหละ
ครึ่งกระสอบ
เอาลงมาได้มาแต่ภูบ่มาแต่ไส
มาแต่บ้านฮูบคนแต่เฮือนกะยาเฮา
เออเฮ็ดได้ได้เอาลงมานี่อองลงมาบ่
ให้ โดย
บ่ได้มีรถมีรางแน่เนาะ
บ่มีรถมาซ้ำ
เออ
เอออองใส่กระยังบ่
เปล่า
ใส่เป่า
โดย
เก็บเป่ามาเลย
เป่าลงมาแล้ว
อื
โดย
โอ้ยเนาะ ไปพูดแล้วก็มาตำ <coughs> ตำเนาะ
อืม โพดโพเลยพี่น้องเนาะ
สุดเลย
อ้าวโธ่
ไปไหน
ไปไปเสียเดี๋ยวอันบ่เตียงสิเอาอันนี้ถุงยางชีพให้เราก่อน แล้วก็สิฟ้าวเมื่อมันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีนาง
ตำเข่าได้เนาะ
อีนางตำข้าวสบายดีดู เอ่อ
สองมื้อแล้ว
เพิ่นว่าสองมื้อแหละเออเพิ่นบ่ฮู้ความ อ่าพี่น้องเอ้ย อืม
ไป
มาพี่มาพี่เล็กน้อยขยันนะแล้วบ่าวสิเอาขนมให้ ไปอ่าไอ้ไปมาเอาอันนั้นเครื่องพี่มา
ไปไปไป
เจ้าน่ะสิเอาเอาถุงยางชีพให้แล้วก็ อ่าผ้าห่มผ้าแพรสิมื้ออะไรพี่น้องเอ้ยมื้อก่อนบัดนี้ มันค่ำมันมืดละ
Sao ở nhà mình bé này chung lên clo đầu này
หนาว จ้อย โอ้ย
này anh hôm mấy à nè gà rệt
บ่หนาวบ่ เออ พี่น้องเอ้ย เบิ่งรถเด้อเบิ่งรถเด้อ
Lagi lang lagi chỉ nào
เออระวังรถเด้อรถมาเลยเด้อ
รถเลยรถเลยล่ะ เอานี่ไปเอาไอ้เอา ผ้าห่มผ้าห่มเอาไปห่มกับลูกกับเจ้าเด้อ
Này.
อ่าพี่น้องเอ้ย อืม เอานี่นะ แล้วเอาเสียให้เอามาไม่ไอ้เจ้าหน่อย
เออเจ้าก็เข้า
ผู้หลานเด้อ ผู้หลานลูกหลานเอา พี่น้องเอ้ย เอาระบาดเสียให้ผ้าห่มเนี่ย เออพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคโอเค เออมา อึบเอาถุงยางชีพให้เพิ่นก่อนเอาไอ้อะ เอาไปกินพี่น้องเอ้ยใช้เอานมไปให้ลูก อ่าเจ้าก่อน โอ้ยเราโพดโพดเลยอันนี้เอา ไปพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เอานมไปให้ลูกเพิ่นก่อน
Con kia nè.
ไป อึบไป โดยพี่น้องเอ้ย อ่า
Bà xem.
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เอานี่นมมาลูกละ นม กิน เออพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะกินกินกิน อันนี้มันเป็นนาถุงยางชีพได้เด้อ
Rồi.
ถุงยางชีพมีปลากระป๋องแล้วก็มี อ่าถุงละซองห่อแล้วก็ข้าวสาร ไว้สู่ลูกสู่เต้ากินเด้อ
Rồi.
<laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะแล้วก็ผ้าห่มสองผืนผ้าห่มแล้วก็ขาดไปเลย อ่าผ้าขาดจองปองแจงแปงเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่า ไปฉันกลับก่อนบัดนี้ขอสิเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ย กลับสิเอาเงินไว้ให้เจ้าอันน่ะห้าสิบพัน
เลย
โดย
เลย
อ่า ไว้ซื้ออันน่ะได้กินได้อยากซื้อลูกซื้อเต้ากินเด้อ
เลย
มีบ่เพิ่นได้ขายได้กินแถวนี้
มี
เอ่อเพิ่นขายหยัง
ขายจำเป็นพุ่นละ
อืม ไม่เท่าไรเพิ่นขาย
ไม่สองพัน
เออเดี๋ยวซื้อมาสู่ลูกกินเด้อ
เลย
อ่าอ่าอ่า ไปฉันขอเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อ่าสู้ๆเด้อ
เลย
โดยพี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะเบิ่งแยงลูกเต้าให้ดีๆพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อ่า โอ้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยกลับก่อนเด้อเด้อสบายดีเด้อโดยไปสู้ๆมาเอาไม้มาให้นี่
อ่า
ไปหาพักหาผ่อนไปแล้วหาก็มากดมันรับจ้า พี่น้องเอ้ยอ้าวโธ่ สุดยอดเฮือนซานบ้านช่องเพิ่นเนาะ พี่น้องเนาะ อ่าสุดติ่งกระดิ่งแมวพี่น้องเอ้ย อ่า ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง อ่ากลับก่อนเพราะว่ามันค่ำ มืดตื่นตาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าเพื่อเมื่อฮอดก็ค่ำแน่นอนเจ้าแปดเก้าโมงแลงพุ่นแหละหรือว่าสองสามทุ่มพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ ยังอยู่อ่าเมืองสิโปนแต่ว่าเสียดใกล้เมืองนองพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละเข้าไปน้อยเดียวนึงก็เป็นเมืองนองเนาะพี่น้องเนาะ อ่าไป เดินทางไปพูดพี่น้องเอ้ยยังเส้นทางอีกยาวไกลของของไกลสิเบิดแหละ ยังน้อยเดียวเนาะเดี๋ยวแวะให้อ่าทาง อ่าอีกเคสสองเคสก็เป็นเบิดพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็อยู่บ้านอ่าหยังก็สะคึมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเมืองสิโปนแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งเอ้ยเย็นเอ้ยเฟือง เอ้ยจางและก็ป้าใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อมาม่าปลากระป๋อง อ่าแจกจ่ายให้กับพี่น้องผู้ยากไร้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าบ่เตียงก็แจกจ่ายไปหลายหมู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอ่ารอบนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวก็หาแจกอีกจักเคสสองเคสก็แม่นเบิดเลยก็เดินทางกลับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกกำลังใจและพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี พี่น้องเอ้ย เนาะเมื่อยพี่น้องเอ้ยเว้าหลายก็ได้